ใช่ครับเอามาดูข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นเรื่องของแก๊งเถื่อนเป็นแก๊งขนแรงงานต่างด้าว
อืม
ด้วยความรีบจะเอาแรงงานไปส่งให้กับพวกนายหน้าทั้งหลาย
ค่ะ
รีบไปหน่อยขับรถเร็วเสียหลักชนต้นไม้โอ้โหคุณผู้ชมแรงงานเกลื่อนถนนร้องครวญครางบาดเจ็บเหตุการณ์นี้บาดเจ็บไปสิบเก้าเสียชีวิตไปสี่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบนช่องทางขาล่องใต้ช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าถึงหกบนถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดหมู่สิบสามตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับก็รถกระบะโตโยต้าตอนครึ่งสีขาวกระบะหลังเนี่ยติดลูกกรงเหล็กสูงด้วยนะฮะแล้วก็ปิดทับด้วยผ้าใบสภาพนี่พังยับเยินทีเดียวเป็นเศษเหล็กเลยก็ว่าได้แหละนะฮะอยู่ที่ร่องกลางถนนแล้วมีคนเจ็บเป็นแรงงานพม่าเป็นแรงงานเถื่อนทั้งหมดสิบเก้าคนจำนวนนี้โคม่าห้าคนนะมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะฮะทั้งหมดเนี่ย เขาบอกว่าอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี นอนร้องครวญครางอยู่คนละทิศคนละทางหน่วยกู้ภัยกู้ชีพก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุมีรอยล้อรถเนี่ยเสียหลักวิ่งลงไปร่องกลางถนนเองเป็นทางยาวเกือบหนึ่งร้อยเมตรนะครับแล้วไปชนกับต้นขี้เหล็กขนาดใหญ่ จนถอนรากถอนโคนล้มลงไปในร่องกลางถนนเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตก็เป็นแรงงานชาวพม่าเป็นผู้ชายสี่ศพด้วยนะครับซึ่งก็ตกอยู่บริเวณด้านล่างนะครับคนขับถูกรวบตัวได้ถูกจับได้นี่นั่งสอบปากคำซะหน่อยเขาบอกว่าก็ตัวเขาเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อย
ค่ะ
คนขับชื่อนายปรเมศคงวันอายุยี่สิบเก้าให้การแบบนี้ มีนายหน้าเป็นคนพม่าเนี่ยว่าจ้างมาให้ขนแรงงานต่างด้าวเหล่านี้นะไปทางช่องทางธรรมชาติชายแดนไทยพม่าระนองให้ค่าจ้างต่อคนเนี่ยคนละ หนึ่งพัน บาท โดยให้แรงงานต่างด้าวทั้งหมดเนี่ยนั่งอยู่ในกระบะหลังติดลูกกรงเหล็กสูงและเอาผ้าใบปิดทับอย่างมิดชิดเพื่อไม่ให้ใครเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ ขับหลบเลี่ยงด่านตรวจของทหารแล้วก็ตำรวจเข้ามาทางอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรแล้วจะนำไปส่งที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่ระหว่างทางด้วยความที่ขับรถเร็วไปหน่อย
ค่ะ
เสียหลักถนนก็ ตะแคงรถเนี่ยล้มลงไปที่เกาะกลางถนนก็ตกไปที่ร่องกลางแบบนี้ไปชนกับต้นไม้ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเจ็บถึงสิบเก้าคนแล้วก็เสียชีวิตสี่นะครับก็เลยต้องนำตัวคนขับคนนี้ไปดำเนินคดีข้อหาลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตพร้อมกับต้องสอบสวนขยายผลไปหาเครือข่ายกระบวนการขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยด้วยโดนหลายคดีทีเดียวนะฮะสำหรับคนขับคนนี้นะครับ
อืม ค่ะ